ณหัวมุมถนนอันเงียบสงบ ใต้ร่มเงาไม้ใหญ่ในยามสนธยา แสงไฟสลัวจากเสาไฟริมทาง สาดส่องลงมากระทบขนสีนวลของนางแมวตัวหนึ่ง เธอนามว่านวลจันทร์ หรือจันทร์สั้นๆ ซึ่งเหมาะเจาะกับความงามสง่าของแมววิเชียรมาศผู้มีแต้มสีน้ำตาลเข้มสวยเด่นตามตำรา จันทร์สวมปลอกคอผ้าไหมสีชมพูอ่อน ประดับด้วยลูกปัดเล็กๆ ระยิบระยับ แม้จะเรียบง่าย แต่กลับขับเน้นความสง่างามตามธรรมชาติของเธอให้โดดเด่นยิ่งขึ้น เมื่อเธอขยับตัว แสงไฟก็เล่นระยับบนผืนผ้า ให้ความรู้สึกน่าดึงดูดใจอย่างประหลาดในสายตาของแมวตัวผู้ที่อาจเดินผ่านไปมา สองนัยน์ตาสีฟ้าคราม ราวกับแซฟไฟร์ จับจ้องมองไปยังทางเดินที่ทอดยาวอย่างใจเย็น พลางรอคอยใครบางคน ใครบางตัว ที่จะมามอบค่ำคืนอันแสนพิเศษให้แก่เธอ และเธอจะมอบค่ำคืนอันน่าจดจำกลับคืนให้ ค่ำคืนที่ว่านั้นอาจหมายถึงการเดินทอดน่องเคียงข้างกันใต้แสงจันทร์ การกระซิบกระซาบเรื่องราวในแต่ละวัน การแบ่งปันปลาทูหอมๆที่เก็บซ่อนไว้ หรือแม้แต่เพียงการนั่งมองดวงดาวด้วยกันอย่างเงียบงัน ขอแค่เป็นช่วงเวลาแห่งความเข้าใจและอบอุ่นใจ แต่เบื้องหลังดวงตาคู่สวยและท่วงท่าอันสง่างามนั้น มีความลับเล็กๆซ่อนอยู่ ความลับที่ผลักดันให้แม่นางแมวผู้เลอโฉม ต้องมาประจำที่หัวมุมถนนแห่งนี้เกือบทุกค่ำคืน เธอไม่ได้ทำไปเพราะความสำราญส่วนตน ทว่าเพื่อสองชีวิตที่รอคอยการดูแลอยู่ที่บ้าน สองสหายผู้ซื่อสัตย์ตัวโตขนฟู เจ้าตูบเพื่อนรักสองตัวที่เธอเก็บมาเลี้ยงดูตั้งแต่ยังเล็ก ด้วยหัวใจเปี่ยมเมตตา ใช่แล้ว นวลจันทร์ผู้สง่างาม ยอมสละความสุขส่วนตน แลกเปลี่ยนค่ำคืนอันเป็นส่วนตัวของเธอ เพื่อหาเลี้ยงปากท้องของลูกๆสี่ขาที่บ้าน ให้มีแรงมีพลังออกไปวิ่งเล่นอย่างร่าเริงในวันพรุ่งนี้ แม้จะเป็นงานที่อาจดูแปลกสักหน่อยในสายตาของมนุษย์ แต่สำหรับเธอมันคืองานที่ทำด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยความรัก ความรับผิดชอบ และความเสียสละอย่างแท้จริง แล้วคืนนี้ ใต้แสงไฟสลัวจากเสาไฟริมทาง นวลจันทร์ก็ยังคงนั่งรอคอยอย่างใจเย็น รอคอยใครสักคนที่จะเข้าใจความหมายของค่ำคืนพิเศษ และแบ่งปันช่วงเวลาแห่งความสุขเล็กๆนี้ เพื่อเป็นทุนรอนให้ครอบครัวต่างสายพันธุ์ของเธอ ได้มีชีวิตที่ดีขึ้นในทุกๆวัน